ครับ วันนี้พวกเรา มาจัดสัมมนาการวางแผนทางการเงินนะครับ การวางแผนทางการเงินในแต่ละด้านมีความแตกต่างกันไป มีความเหมาะสมแตกต่างตามความต้องการหรือสถานภาพ ของแต่ละบุคคลนะครับ โดยวันนี้เราจะมาให้ความรู้ในด้านต่างๆ ทั้งพื้นฐานในการลงทุน เราจะมา พาไปรู้จัก กับหุ้นต่างๆ พันธบัตร กองทุนรวม อสังหา และการลงทุนในของสะสม ในลำดับแรกเรามาเริ่มรู้จักกับพื้นฐานในการลงทุนกันครับผม
ค่ะพื้นฐานในการลงทุนนะ อันดับแรกการเตรียมการสำหรับการลงทุนนะคะ1กำหนดเป้าหมายและระยะเวลาการลงทุนให้ชัดเจนค่ะเพราะเป้าหมายและระยะเวลาลงทุนที่แตกต่างกันย่อมส่งผลตอบแทนความเสี่ยงและสไตล์การลงทุนที่แตกต่างกันค่ะ2นะคะวางแผนการลงทุนคือขั้นตอนสำคัญสู่ความสำเร็จนะคะการวางแผนการลงทุนช่วยให้เราก้าวเดินสู่เป้าหมายอย่างมีลำดับค่ะ3นะคะศึกษาข้อมูลค่ะ 4รู้จักวิธีการลงทุนเราจัดหาความรู้และเครื่องมือเป็น3ช่วงค่ะ คือ1นะคะก่อนเล่นหุ้นลูกค้าควรมีความรู้ค่ะ2นะคะเมื่อลูกค้าเริ่มเทรดเรามีเครื่องมือที่ช่วยในการซื้อขายออนไลน์นะคะ3หลังการเทรดนะคะเราสร้างสมุดพกการลงทุนเล่มแรกนะคะเพื่อช่วยวิเคราะห์การลงทุนของพอร์ตลูกค้าทุกท่านว่ามีจุดเด่นจุดด้อยและควรปรับปรุงอย่างไรค่ะ5นะคะลงมือและติดตามผลค่ะ การจัดการวิกฤตการณ์ทางการเงินนะคะ1เตรียมเงินสำรองฉุกเฉิน3-6เดือนนะคะเพราะหากเรามีเงินออมสำรองฉุกเฉินเตรียมไว้ก็ช่วยให้เราพอที่จะพยุงตัวเองได้นะคะ2นะคะลงทุนในสินทรัพย์ ความเสี่ยงต่ำนะคะอย่างที่เราเคยได้ยินกันว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะแต่ไม่ลงทุนมีความเสี่ยงยิ่งกว่าค่ะ3นะคะหารายได้มากกว่า1ช่องทางนะคะเช่นการขายของออนไลน์นะคะหรือว่าการทำฟรีแลนซ์นะคะ4นะคะปรับพอร์ตการลงทุนและติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกลงทุนนะคะ1วิเคราะห์เศรษฐกิจนะคะการลงทุนนั้นควรดูที่อัตราเงินเฟ้อนะคะว่าจะมีแนวโน้มสูงตลาดเงินขาดสภาพคล่องจนทำให้ธนาคารต้องใช้มาตราการตรึงอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านะคะ2วิเคราะห์ทางการเมืองนะคะสำหรับ การลงทุนแล้วหลายๆครั้งที่การเมืองมีความวุ่นวายค่ะผู้ลงทุนควรที่จะนำหุ้นออกมาเทเพื่อลดความเสี่ยงค่ะ3นะคะวิเคราะห์กลุ่มอุตสาหกรรมนะคะการลงทุนนั้นในแต่ละครั้งดูว่าสถาบันนั้นๆกำลังประสบปัญหาการเพิ่มทุนบ่อยมีหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้สูงหรือไม่4นะคะวิเคราะห์เชิงปริมาณและคุณภาพนะคะดูการขยายตัวของบริษัทในอดีตไปจนถึงการประมาณผลกำไรของบริษัทในอนาคตค่ะความเสี่ยงจากการลงทุนนะคะเราจะแบ่งเป็น4ประเภทนะคะ1ความเสี่ยงทางธุรกิจนะคะความเสี่ยงที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงความสามารถในการทำกำไรของบริษัทค่ะอันเป็นเหตุให้ผู้ลงทุนต้องสูญเสียรายได้หรือเงินลงทุนนะคะ2นะคะความเสี่ยงทางการตลาดนะคะโอกาสที่จะสูญเสียเงินลงทุนอันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงราคา หลักทรัพย์ที่ลงทุนซึ่งเป็นไปตามอุปสงค์นะคะ หรือว่าตามอุปทานของตลาดค่ะ 3นะคะ ความเสี่ยงในอัตราดอกเบี้ยนะคะ คือความเสี่ยงที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงในอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนค่ะ อันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ยในตลาดค่ะ 4นะคะ ความเสี่ยงจากอำนาจซื้อ คือความเสี่ยงที่เกิดจากอำนาจซื้อลดลงนะคะ ซึ่งสาเหตุก็เกิดจากการ ภาวะเงินเฟ้อค่ะ รายได้จากการลงทุนนะคะ เราแบ่งเป็น2ประเภทนะคะ 1นะคะ active income นะคะ คือรายได้จากการทำงานค่ะ เช่นงานประจำงานค้าขายนะคะ 2นะคะ passive income คือรายได้จากสินทรัพย์นะคะ การเติบโตของการลงทุนนะคะ 1 การเติบโตของผลกำไรอดีตในอดีตต้องแข็งแกร่งค่ะ 2นะคะ การเติบโตของกำไรในอนาคตนะคะ ควรไว้ใจได้ 3นะคะ การบริหารจัดการทางด้านต้นทุนและรายได้ค่ะ 4 ประสิทธิภาพในการดำเนินงานโดยดูจากอัตราส่วนผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นค่ะ สภาพคล่องการลงทุนนะคะ จริงๆแล้วเป็นเรื่องพื้นฐานที่สุดของเรื่องการวางแผนการเงินค่ะ เพราะเป็นเรื่องที่มีโอกาสเกิดขึ้นมากที่สุดนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ สภาพคล่องเราจะวัดจากสินทรัพย์นะคะ หลักๆจะประกอบด้วยเงินสด เงินฝากอะไรอย่างนี้นะคะ การจัดสินทรัพย์ คือการวางแผนกระจายเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงินหรือหลักทรัพย์นะคะ หลายประเภทที่แตกต่างกันไปเพื่อบรรลุเป้าหมายการลงทุนในระยะยาวนะคะ แหล่งความรู้การเงินและการลงทุนนะคะ ประกอบด้วยห้องสมุดมารวยนะคะ และพิพิธภัณฑ์เรียนรู้การลงทุน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจของประชาชน เกี่ยวกับบทบาทของตลาดหลักทรัพย์นะคะ ทางเลือกในการลงทุนนะคะ ได้แก่หุ้นกู้ พันธบัตร กองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์นะคะ เราจะพูดในหัวข้อถัดไปค่ะ
โอเคนะครับ ต่อไปเป็นการลงทุนในหุ้น ไอ้หุ้นเนี่ยก็จะมีอยู่2ตัวก็จะเป็นหุ้นกู้เป็นหุ้นสามัญกับหุ้นบุริมสิทธิ์ โดยจะต่างกันแค่เรื่องของสิทธิและเงินปันผล โดยส่วนใหญ่แล้วบริษัทมักจะออกเป็นหุ้นสามัญเพราะว่าไม่มีกำหนดระยะเวลาไถ่ถอนและสามารถจำหน่ายได้ง่าย ทำไมนักลงทุนถึงลงทุนในหุ้นสามัญ เพราะว่าผู้ถือหุ้นสามัญจะมีสิทธิ์ในการออกเสียงในบริษัท และสามารถซื้อหุ้นสามัญที่ออกใหม่ได้ การแจ้งล่วงหน้า หุ้นสามัญเนี่ยจะแจ้งทุก 4 เดือนนับตั้งแต่วันสิ้นระยะเวลาบัญชีของบริษัท ส่วนทางด้านของหุ้นบุริมสิทธิ์ทางคณะกรรมการของบริษัทจะเป็นคนกำหนดเอง การประเมินปัญหาของหุ้นหลักๆเลยจะเป็นเรื่องของผู้ที่เล่นหุ้นเนี่ยจะต้องมีความอดทนสูง และต้องการความรู้เบื้องต้นถึงความเสี่ยง ประเภทการลงทุนในหุ้นมีทั้งหมด 6 ตัว ก็จะเป็นหุ้นโตช้า หุ้นแข็งแกร่ง หุ้นเติบโต หุ้นวัฏจักร หุ้นฟื้นตัว แล้วก็หุ้นสินทรัพย์มาก ในด้านของอินเทอร์เน็ต ในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยสามารถตรวจสอบหุ้นผ่านอินเทอร์เน็ตได้อย่างตลอดเวลาและก็ง่าย มีหลากหลายเว็บให้เล่นลงทุนโดยไม่ยาก การบริการให้คำปรึกษาหุ้นมีทั้งหมด 6 ที่ใหญ่ๆ จะเป็น SCB Investment Center มี B Advice TMB Advisory Finnomena Port มี X มี K Expert มี 6 จะเป็นกรุงศรี Part Your Money วิธีการอ่านงบการเงิน 1. ตัวเลขการเติบโตของสินเชื่อ 2. Split หรือการกระจาย 3. อัตราการเติบโตของรายได้อื่นที่ไม่ใช่ดอกเบี้ย 4 จะเป็น cost to income ratio 5 จะเป็นค่าใช้จ่ายหนี้สงสัยจะศูนย์และ 6 จะเป็น ROE หรือผลอัตราการตอบแทนของส่วนผู้ถือหุ้น ทำไมรายรับของบริษัทถึงสำคัญ เพื่อให้บริษัทยังขับเคลื่อนต่อไปได้ จึงต้องมีรายรับเข้ามา เพราะว่ามีรายจ่ายเป็นการหมุนเวียนของระบบ แล้วก็ต้องจ่ายเรื่องของเงินปันผลและลูกจ้างด้วย ปัจจัยอื่นๆที่มีผลต่อราคาหุ้นหลักๆเลยอ่ะจะมีทั้งหมด3ตัวจะเป็นภาวะเศรษฐกิจ ภาวะอุตสาหกรรม แล้วก็ผลการดำเนินงานของบริษัท แต่ถ้าเป็นปัจจัยอื่นนั้น ก็น่าจะเป็นเรื่องของบริษัทที่เราโคออปด้วย ถ้าหากเขาทำให้ มีเรื่องเสียชื่อเสียง หรือว่ามีผลกระทบกับบริษัทเขาหุ้นของเราก็อาจจะตกได้เช่นกัน ตลาดรองสำหรับหุ้น ตลาดรองตราสารหนี้ คือตลาดที่ผู้ถือตราสารหนี้ หรือผู้ต้องการซื้อตราสารหนี้ สามารถซื้อขายและแลกเปลี่ยนตราสารหนี้ได้ เช่นพวกหุ้นกู้หรือธนบัตร คุณควรใช้บริษัทนายหน้าที่ให้บริการเต็มรูปแบบ หรือมีส่วนลดหรือไม่ ถ้าหากคุณเป็นคนที่ลงทุนเยอะ มี ธุรกิจเยอะ ก็ควรที่จะใช้เพื่อให้เราได้ไปโฟกัสกับธุรกิจอื่นๆ แต่ถ้าหากเราเป็นคนที่ไม่ได้ลง ไม่ได้มีธุรกิจมาเยอะ หรือว่าเราเล่นแค่หุ้นตัวนี้ ก็ไม่ควรต้องใช้ เพราะว่ามันศึกษาได้ง่าย เทคนิคหุ้นในระยะสั้นยาว เทคนิคระยะยาวเนี่ยจะมีเรื่องของให้เลือกหุ้นตามพื้นฐาน ไม่ใช่เลือกหุ้นตามราคา เลือกหุ้นตามพื้นฐานนี่คือดูงบและดูอนาคต แล้วก็อาจจะเล่นมากกว่า5ตัวขึ้นไป ส่วนหุ้นระยะสั้นเนี่ยก็ ให้ทำกำไรทันทีที่ราคาหุ้นขยับไปถึงจุดที่กำหนด ซึ่งหัวใจหลักของเทคนิคนี้คือการเข้าให้ไว ได้กำไรให้รีบออก เน้นกำไรจุดน้อยๆแต่ทำบ่อยๆ เอาละครับ ต่อไปเนี่ยเราจะมาดูในเรื่องของธนบัตรกันบ้าง
ในหัวข้อของพันธบัตรนะครับ ลักษณะของหุ้นกู้องค์กร เป็นการระดมทุนจากองค์กรในระยะยาว แต่มีการจ่ายดอกเบี้ยเป็นรายงวด ทำไมบริษัทขายพันธบัตรองค์กรนะครับ เป็นการกระจายความเสี่ยงขององค์กรครับผม ประเภทของพันธบัตร 1. พันธบัตรตั๋วเงินคลัง 2. พันธบัตรตั๋วสัญญาเพื่อปรับโครงสร้างหนี้ 3. พันธบัตรรัฐบาล 4. พันธบัตรออมทรัพย์ ทำไมนักลงทุนซื้อพันธบัตรองค์กร ได้ผลตอบแทนสูงกว่าการฝากเงินลงทุนเพื่อกระจายความเสี่ยง การแข่งข้าของเงินดอลทำให้การส่งออกทำได้ง่ายขึ้น ชำระคืน เมื่อครบกำหนด ไถ่ถอน ถ้าเงินบาทแข็งค่าจะทำให้นักลงทุนได้ผลกำไร ที่เพิ่มขึ้น แต่ถ้าค่าเงินบาทอ่อนค่าจะทำให้ตัวเงินมีค่าน้อยลง แม้จำนวนเงินจะมากกว่าเงินต้นก็ตาม ธุรกรรมตราสารหนี้ทั่วไปธุรกรรมต่างๆเกี่ยวกับตราสารหนี้ภาครัฐที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นนายทะเบียนและตัวแทนการจ่ายเงินกลไก การทำธุรกรรมตราสารหนี้เปลี่ยนแปลงทะเบียนประวัติโอนกรรมสิทธิ์จำนำอายัดตามคำสั่งของหน่วยงานที่มีอำนาจรับรองยอด จัดการมรดก พันธบัตรรัฐบาลและตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลเป็นตราสารหนี้ที่รัฐบาล โดยกระทรวงการคลังเป็นผู้ออกดังนั้นรัฐบาลจะอยู่ในฐานะเป็นลูกหนี้ส่วนประชาชนสถาบันการเงินหรือองค์กรใดๆ ที่ถือพันธบัตรก็จะมีฐานะเป็นเจ้าหนี้ของรัฐบาลปัญหาหนี้สาธารณะของเอเจนซี่ปัญหาเรื่องสงครามการค้าทำให้ค่า GDP ไม่ตรงตามเป้าหมายเนื่องจากเอเจนซี่รายใหญ่ๆหลายๆรายไม่สามารถทำการส่งออกได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้หลักทรัพย์รัฐและท้องถิ่นหลักทรัพย์รัฐบาลหมายถึงหลักทรัพย์ที่บริษัทซื้อโดยมีสัญญาจะขายคืนตาม ระเบียบธนาคารแห่งประเทศไทยหลักทรัพย์ท้องถิ่นนำเสนอให้กับผู้ลงทุนในหลักทรัพย์นอกประเทศของตนเองแต่มีข้อจำกัดหรือมีความยุ่งยาก การตัดสินใจซื้อหรือขายพันธบัตรผู้ลงทุนสามารถลงทุนได้3วิธี 1. ลงทุนตราสารหนี้ในตลาดแรก 2. ลงทุนตราสารหนี้ในตลาดรอง 3. ลงทุนทางอ้อมผ่านกองทุนรวมตราสารหนี้ ความคุ้มครองทางการเงินสำหรับธุรกรรมตราสารหนี้เป็นตราสารการเงินที่ เป็นสัญญาแสดงความเป็นหนี้ระหว่างผู้ออกและผู้ถือตราสารหนี้ อันดับตราสารหนี้อันดับความน่าเชื่อถือของตราสารหนี้สามารถแบ่งได้เป็น2กลุ่มใหญ่ๆคือ กลุ่ม Investment Grade น่าลงทุนเพราะมีความเสี่ยงในการผิดชำระหนี้ต่ำถึงปานกลางกลุ่มที่2คือกลุ่ม Speculative Grade มีความเสี่ยงในการผิดชำระหนี้สูงกว่ากลุ่มแรก การคำนวณอัตราผลตอบแทนพันธบัตรจะคิดมูลค่าตามระยะเวลาของเงื่อนไข บวกต่อไปเป็นงวดๆเช่นนำเงินต้นไปฝาก 1,000 บาทงวดที่1ได้50งวดที่2ได้50งวดที่3ได้50งวดที่4ถึงงวดไถ่ถอนได้อีก50เท่ากับตัวพันธบัตรนั้นมีมูลค่าเพิ่มบวกเงินต้นเท่ากับ 1,200 บาท ขอเชิญหัวข้อกองทุนรวมครับ
ค่ะ กองทุนรวมนะคะ คือการระดมเงินลงทุนจากคนจำนวนมากและนำเงินไปจดทะเบียนให้มีฐานะเป็นนิติบุคคล เพื่อตั้งเป็นกองทุนขึ้นมา จะมีผู้จัดการกองทุนนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ ตามนโยบายของแต่ละกองทุนให้ได้รับผลตอบแทนที่งอกเงย ทำไมนักลงทุนถึงซื้อกองทุนรวม 1. มีมืออาชีพคอยบริหารจัดการเงิน 2. เริ่มต้นง่ายๆด้วยเงินทีละน้อยๆ 3. มีสภาพคล่อง 4. เลือกระดับความเสี่ยงที่เหมาะสมกับเป้าหมายของเราได้ 5. มีนโยบายการลงทุนที่หลากหลาย เพิ่มโอกาสสร้างกำไรได้ 6. ได้รับสิทธิประโยชน์เรื่องภาษี วิธีการตัดสินใจซื้อขายกองทุนรวมนะคะ 1. ศึกษาข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับกองทุนรวมประเภทต่างๆ พิจารณาว่าเป็นกองทุนเปิดหรือกองทุนปิด แล้วก็มีสามารถซื้อ หน่วยลงทุนนั้นได้จากที่ไหนเมื่อใดและราคาเท่าใด ศึกษาข้อมูลเชิงลึกของกองทุนรวมสนใจกองทุนอย่างละเอียดจากหนังสือชี้ชวน โดยพิจารณาว่านโยบายการลงทุนเป็นอย่างไร ใครเป็นผู้จัดการกองทุนมูลค่าทรัพย์สิน ภายใต้การบริหารจัดการกองทุนมากน้อยเพียงใด มีบริการครบครันหรือไม่ นอกจากนี้มีนโยบายการจ่ายเงินปันผล เงื่อนไขและสิทธิประโยชน์อื่นๆ ที่ได้รับมีอะไรบ้าง การจัดประเภทการลงทุนมี2ประเภท2อย่างคือ แบ่งตามประเภทของการขายคืนหน่วยลงทุน กองทุนปิด โดยกองทุนปิดคือกองทุนรวมที่ขายหน่วยลงทุนให้ลงทุนมีเพียงครั้งเดียว และกำหนดอายุกองทุนรวมเอาไว้ เช่น 3 ปี 5 ปี เมื่อผู้ลงทุนกองทุนปิดจะต้องรอจนกว่าครบอายุกำหนดของกองทุนรวม จึงสามารถไถ่ถอนได้ กองทุนเปิด กองทุนรวมที่สามารถเพิ่มลดหน่วย ลงทุนได้ ไม่มีกำหนดอายุโครงการและบริษัทจัดการรับซื้อคืนหน่วย ลงทุนตามกำหนดอายุเวลาที่กำหนดไว้ กองทุนเปิดจึงเป็นที่นิยมมากกว่ากองทุนปิด เพราะมีสภาพคล่อง และอีกอันนึงคือแบ่งตามนโยบายลงทุน กองทุนรวมก็จะมีกองทุนรวมตราสารทุน กองทุนรวมตราสารหนี้ กองทุนรวมผสม และยังมีกองทุนรวมพิเศษอื่นๆ เช่น กองทุนรวมตลาดเงิน กองทุนรวมมีประกัน กองทุนรวมที่ ลงทุนในต่างประเทศ หรือกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ ผลตอบแทนที่ได้คือ เงินปันผล หุ้นเพิ่มทุน ดอกเบี้ยรับ และกำไรส่วนเกินทุน หนังสือชี้ชวนเสนอขายหน่วยลงทุนของกองทุนรวม จะแบ่งเป็น2ส่วนคือ ส่วนสรุปข้อมูลสำคัญผู้ลงทุนควรทราบ และอีกส่วนคือข้อมูลของโครงการ กองทุนที่ได้รับเปรียบเทียบกองทุนที่จัดทำดัชนี ก็จะมีกองทุนรวมตราสารทุน เปรียบเทียบผลการดำเนินงานกับดัชนีราคาหุ้นตลาดหลักทรัพย์ กองทุนรวมตราสารหนี้เปรียบเทียบผลการดำเนินงานกับดัชนีไทย BDC Index และอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารไทยพาณิชย์ ต่อไปเรามาลองฟังอสังหาริมทรัพย์และของสะสมค่ะ
สำหรับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็เพื่อสร้างกำไรจากเงินที่มีอยู่เนื่องจากราคาอสังหาริมทรัพย์ เป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่มักปรับตัวตามอัตราเงินเฟ้อ เป้าหมายการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็เพื่อสร้างกระแสเงินสดในระยะยาวอย่างสม่ำเสมอ โดยการปล่อยให้เช่า เพื่อเก็งกำไรด้วยการซื้อมาขายไป เช่นการซื้อที่ดิน การซื้อขายใบจองคอนโด ข้อดีของการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ 1. สามารถนำค่าเช่ามาผ่อนอสังหาริมทรัพย์ต่อไปได้ ถือเป็นกำไรหรือขายต่อ ก็จะได้เงินทั้งจากการขายและก็ส่วนต่างจากค่าเช่า 2. เหมือนเป็นเจ้านายตัวเองแม้ว่าจะยังเป็นพนักงานประจำอยู่ ก็สามารถลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ได้ 3. ความผันผวนต่ำ มั่นใจได้ว่าเงินต้นจะไม่หายไปอย่างรวดเร็ว ข้อ 4 จะมีสภาพคล่องต่ำ ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ในการซื้อ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมสูง การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์โดยตรง เหมาะสำหรับคนทั่วไป สามารถลงทุนทางตรงผ่านการซื้อบ้านหรือคอนโด แล้วก็ปล่อยให้เช่าหรือขายเก็งกำไร สำหรับภาคธุรกิจหรือคนที่มีเงินลงทุนมาก ก็สามารถสร้างคอนโด อพาร์ตเมนต์ โรงแรม หรือห้างสรรพสินค้าเพื่อขายให้เช่าได้ ข้อดีสามารถหวังกำไรได้มากกว่าทั้งจากส่วนต่างราคาขาย และค่าเช่าจากการปล่อยให้เช่า ข้อเสียใช้เงินลงทุนสูง มีสภาพคล่องน้อย และการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ทางอ้อม ลงทุนผ่านทางอสังหาริมทรัพย์หรือกองรีท เป็นกองทุนประเภททรัสต์หรือกองทรัพย์สิน สามารถเริ่มลงทุนได้แม้มีเงินเพียงหลักพันหรือหลักหมื่น มีคนคอยดูแลให้ทั้งหมด ทั้งการหาผู้เช่า เก็บค่าเช่า ซ่อมแซมบำรุง และที่สำคัญก็คือสามารถกระจายเงินลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ได้ ข้อดีก็คือใช้เงินลงทุนน้อย คนทั่วไปสามารถลงทุนได้ ส่วนข้อเสียก็คือมีความเสี่ยง มีโอกาสทั้งกำไรและก็ขาดทุน เพราะเปิดโอกาสให้ลงทุนได้กว้าง การลงทุนอสังหาริมทรัพย์เป็นการระดมเงินทุนจากนักลงทุนในรูปของการขายหน่วยลงทุน และนำเงินทุนที่ได้ไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ โดยมุ่งเน้นเพื่อให้ได้รับผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอในรูปแบบค่าเช่า ผลตอบแทนก็จะแบ่งให้ผู้ถือหน่วยลงทุนในรูปแบบของเงินปันผล ผู้ลงทุนมีฐานะเป็นเจ้าของสินทรัพย์ทางอ้อมผ่านการถือหน่วยลงทุน การลงทุนในของสะสม การลงทุนในเพชรนะคะ คุณสมบัติของเพชรก็จะไม่บุบสลายและก็มีมูลค่าสูงขึ้นเมื่อกาลเวลาผ่านไป จึงเป็นทางเลือกของเหล่าเศรษฐีคนดังที่มักจะสะสมเพชรไว้สำหรับสะสมหรือลงทุนนะคะ ข้อเสียก็คือคาดการณ์ราคาในอนาคตค่อนข้างลำบาก มีความผันผวนค่อนข้างมาก ราคาตกเมื่อขาย 2. การลงทุนอัญมณี อัญมณีเป็นสินทรัพย์ที่มีอยู่อย่างจำกัด ทำให้ได้รับการยอมรับว่าสามารถสู้กับภาวะเงินเฟ้อได้ดี ยิ่งขุดมามากเท่าไหร่ ซัพพลายก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้น ดังนั้นราคาจึงมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ 3. ลงทุนในทอง ทองคำถือเป็นสินทรัพย์ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล เนื่องจากหาซื้อได้ง่ายและขายได้คล่อง 4. การลงทุนในงานศิลปะและของโบราณ เช่น ภาพวาดถ้วยชาม โคมไฟ เฟอร์นิเจอร์ ตลอดจนงานของโบราณและของสะสม เช่น พระเครื่อง รถโบราณ นาฬิกา เหรียญ แสตมป์ ข้อดีก็คือการลงทุนในงานศิลป์ให้ผลตอบแทนดีกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นและตราสารหนี้ ข้อเสียก็จะตลาดซื้อขายของงานศิลป์มีสภาพคล่องค่อนข้างต่ำ โดยการซื้อขายส่วนใหญ่จะผ่านการประมูล และราคามีความไม่แน่นอน 5. การลงทุนในไวน์ชั้นดี ไวน์คุณภาพดีหรือว่าไวน์ชั้นสูงจะมีราคาสูง จะมีการจัดประมูลขึ้นไว้ โดยราคาประมูลก็จะอยู่ที่ขวดละแสนถึงล้านบาท 6. การลงทุนในแสตมป์และเหรียญกษาปณ์ การเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์ถือเป็นสามัญ เป็นที่นิยมชื่นชอบของคนทั่วโลก เป็นสากลและก็เป็นสื่อกลางเชื่อมโยงเศรษฐกิจ ยิ่งนานเท่าไหร่ก็จะยิ่งราคาสูง และสำหรับวันนี้นะคะ ทางกลุ่มเราก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ แล้วก็หวังว่าทุกๆท่านจะได้ความรู้เรื่องการลงทุนเพิ่มขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ